โอ้โห เช็ดเค แล้วกูจะถึงสนามกี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวผมให้ตัวแข่ง burn นะครับ
เช็ดโดมาดูสามมาสไปโอ้โห เสียง เป็นไงบ้างพี่ ได้ไหม ออกยากเหรอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมไมดีมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็จะไปสนามแบงคอกอเวนิวนะครับที่คลอง5นะครับก็ นั่งรอไมดีมาประมาณ2ชั่วโมงเนาะกว่าจะมาถึงนะฮะ นี่น้องไมเทน 650F นะครับ R7 น่าจะเทรดไปแล้ว เดี๋ยวพี่ไปเติมน้ำมันกันนะ โอ้โหก็จะได้ออกมานะฮะรอไมดีมคนเดียวเลย นัดไว้บ่ายโมงนะฮะ ไอ้ดียังไม่ตื่นเลย เพิ่งจะได้ไปตอนบ่ายสองครึ่งเกือบบ่ายสามโอ้โห โคตรนาน เอ้ยเข้าห้าไหนวะอันนี้มัน E20 นี่หว่า95นี้ปะอ๋อนี้ก็ได้ ไปโทนเติมละ ของผมเติมได้แค่170 บาทเอง ของพี่อาร์มเติมไป200นะฮะของผมมันยังแบบมีค่าทางอย่างเงี้ย ไป พี่อาร์มนำเลยนะกี่นำเลย ไป let's go อ๋อนั่นคือสะพานเหรอวะ ทางนี้ไม่ค่อยได้วิ่งเลยไม่ชินทางเท่าไหร่ ไปลุยสนามคลอง5กันทุกคนโอ้โหรถติดอีกแล้ว เดี๋ยวจะต้องข้ามไปคลองห้าทุกคนนะคลิปมันจะได้แบบไม่ยาวมากเท่าไหร่นะฮะทุกคน ตรงนี้รถมันติดอยู่แล้ว โอ้โหเช็ดเค แล้วกูจะถึงสนามกี่โมงเนี่ย โอ้โห แบบมันติดยิ่งกว่าในกรุงเทพอีกนะตรงนี้ โอ้โห แม่งเอ้ย เจอป่ะตั้งแต่ผมขี่รถมาผมน่าจะเจอตรงเนี้ยรถติดแบบที่สุดที่สุดละ คือแบบที่สุดของที่สุดละ <laughs> อู้เต็มทุกเลนเลยฮะฝั่งนู้นก็เต็มนะ โอ้โหวันอะไรครับเนี่ย มันเป็นแบบนี้ทุกวันป่าวะ โอ้โหไม่ไหว ร้อนขาด้วยดีประเด็นอะ ไปทุกคนเดี๋ยวข้ามตอนนี้ไปดีกว่านะฮะ <laughs> รถติดมากๆวันนี้ ได้เวลาโชว์ความผิว07ละ โหไม่ได้วะทุกคน รถมันบีบเกิน ไม่มีช่องมุดเลยวะ มาตอนนี้เราก็มา อยู่ที่ปั๊มปตทแถวๆไหนก็ไม่รู้ฮะจุดรวมตัวกันนะครับก็อยู่กันตอนนี้มีลีเดอร์มาด้วยนะฮะนี่150ตัวแรงเลยนะฮะตัวนี้แล้วก็มีนินจา650ด้วยนะฮะแต่สวยนะ650ตัวนี้คือสวยเลยนะฮะ แล้วก็นี่ตัวแรงตัวนึงก็เป็นลีดนะฮะ ลีดตัวแรง อันนี้300คันลื่นนะครับก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อเลยนะครับผม ไปปั๊มจุดที่2นะฮะ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอแบบ 2K เลยนะฮะก็ ภาพชัดๆนะครับผมเดี๋ยวเราปิดท้ายสุดเลย นะครับดูทรงแล้วมีแต่พวกเห่าในขี่นำหน้าเนี่ย ธรรมดาที่ไหนล่ะ300ตัวแรงนะ ไหนดูดิมีตัวแรงเล่นด้วยแล้วเปล่านะ เยโดเยโด นินจา650ว่ะเอาเรื่องเฮ้ย เฮ้ย มาดิมาดิมาดิ โหสะพานไม่ได้เอาดิว่ะ เฮ้ยเขา เอาจัดเอาจัดเอาจัด เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอานิ่งว่ะ นิ่งว่ะ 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 ไม่เปิดหรอไม่เปิดหรอ เดี๋ยวดูเปิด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 ตรงนั้นนี่อย่างเงี้ย คลิปนี้จะติดเหลืองป่าวะ เย็ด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  เย็ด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 เอาเรื่อง ไอ้เหี้ย ยังเอาเลยสัตว์เอ้ย เว้ยแรงแรงกันจังวะ กูยังชอบเลยเหี้ยเอาที่ผาย โอ้รถเริ่มเยอะแล้วตรงนี้รอก่อนนะฮะ มาทุกคน ข้างหน้าก็จะเป็นบรรยากาศสนามคลองห้าแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารถจะเยอะแค่ไหนนะฮะ บอกเลยว่าวันนี้น่าจะตึงๆนะครับเพราะว่ามันมี งานแค่ปีละครั้งนะครับผมสำหรับ402เมตรเนาะ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว อ้าวใครวะ อ้าวไอ้เหี้ยใครวะ what the fuck ครับ <laughs> เออจะถึงแล้วนะข้างหน้า เย็ดเค ถึงแล้วฮะสนามคลองห้า เดี๋ยวนะทำไมพวกกูเหลือแค่นี้วะ ทำไมพวกเราเหลือแค่นี้วะ ความจริงมาเยอะกว่านี้ดีวะ เย็ดเคคนอย่างเยอะ โอ้โห เออ เค ชึบ <laughs> โอ้ร้อน ร้อนที่ผาย อะไรนะ
เอาลีดมาถึงพอแล้ว
ตามได้ปะ เฮ้ยก็แรงอยู่นะตามทันอ่ะ
ทุกคนตอนนี้ก็วาร์ปมาที่สนามคลองห้าแล้วนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่จิมแล้ว อันนี้เป็นแก๊งมาลองทองเค
เต็มที่รูเต็มที่รู
แอมพันแบบเต็มจัดอ่ะเฮ้ยนี่แซกร้อยยังสวย ยังโหด เฮ้ย
ถ่ายรูปอยู่
อันนั้นหาจานตาดิจานตาไอพันอ่ะ
น่าจะข้างหน้า
โอเคโอเค
เขาถ่ายรูปอยู่ครับ
เออรอก่อน โอ้แล้วเท่แล้วรถยังเยอะ
เยอะจัด
รถเราแรงสุดเลยใช่ปะ
ใช่
อันนี้ต้าบาร์บี้ อันนี้แกงเขาหมดเลยนะ ที่มี ซาวาน่าด้วย นี่ปะวะใช่ปะ อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ทีที
เออ คันไหนวะรถพิตา
หาอยู่
โอเคมันแต่เหมือนคันเมื่อกี้นะ เขาลอกสติกเกอร์ออกปะวะ
เดี๋ยวมีข้างหน้าอีก
อันนี้พี่จิ๊บพาทัวร์หนึ่งวันนะฮะอันนี้ก็รถพี่จิ๊บ นะครับผมเดี๋ยว พาไปดูข้างในดิพี่
อ่ะรู้ได้ไงนะ
มันขี่เฮ้ยมันขี่ได้ปะวะ
ได้
ใช่หรอรถเยอะจัด เฮ้อันนี้น่าจะของล็อกเทคปะของพี่เนี่ย ของพี่ฟุกอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ เอเค อาวัน
เอาวันด็อกเทค
ใช่ ตอนนี้ยังเพิ่งจะเริ่มมากันเนาะยังมาไม่ครบ เดี๋ยวรอถ่ายตอนเย็นเลย
ยักษ์ไรเดอร์
นี่ครับทุกคน Spider X1 วันนี้เอาคันไหนมาลงครับ
150
โอ้โห CBR 150 เอามาลงเลยไปเดี๋ยวพาไปดู Spider X1 ด้วยวันนี้นะฮะประเดิมรถใหม่ประเจิมรถใหม่นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยไอเฟรมก็มานี่หว่าเนี่ย ใช่เฟรมป่าวะ รถเหมือนรถเฟรมเลยเดี๋ยวมาดู Spider X1 นะครับ test CBR 1300R เชฟ โคตรแรง ไปมันมี launch control ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> เฮ้ยผมว่าน่าจะมีว่ะ 3R
แม่งเสียง balancer แม่งดังที่หมายออกมา
นะ แม่งแต่ ท่อแม่งวาวเปิดแม่งดังชิบเป่งเลย ใช่ จะออกตัวรอบเท่าไหร่อ่ะ
เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ
โอ้โหแม่งรอบ 14,000 ด้วย
ใช่รถมันรอบไอ้เนี่ย
ลองไต่ระดับไหมล่ะจากรอบน้อยๆไปหามากอ่ะ
น้องเอาเท่าไหร่ดีอ่ะเราก็ไม่รู้นะ6,000เลยเหรอ
6,000ป่ะ 6,000
6,000เลยเหรอ
เป็นไงบ้างครับท่านสไปเดอร์
พาผมมางานเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่นักแข่ง
<laughs> นี่ไง K3RR SP อันนี้ต้องประเดิมเลยปะ
ประเดิมคือยังไง
รอบตัดสัก10 นาที
โคตรแย่
<laughs> อันนี้พี่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
250 เหรอครับ อันนี้250ใช่ไหม250ครับผม
อันนี้ใช่ MT15 ไหมพี่
พี่พูดอะไรออกมานะพี่ MT15 ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> MT15 ล้อเขียว โอ้สวย
โอเคครับเดี๋ยวเจอกัน
ครับพี่ครับ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาเรื่อง อุ้ย นี่ขนาดท่อเดิมเนี่ย
แรงจังไปแล้ว
ยกล้อคู่เลยป่ะเหรอ เยโด เย็ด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  เดี๋ยวลองเบิ่งมันนี่ไปเลย <laughs> เป็นไงบ้างพี่ได้ไหม ออกยากเหรอ
ปรับ part ใหม่ปรับให้ตัวเองได้
ตอนพี่ออกตัวมันเป็นไงนะมันตื้อๆเหรอ
ลองออกให้ดูหน่อยได้ไหมลองออก
ยากอยู่นะ
เกียร์ reverse นะเกียร์ reverse หนึ่งขึ้น
อ้าว reverse เราพี่ <laughs> มี shifter ป่ะ
มี up down เลย up down
โอ้ระยะคลัตช์นั่นนะ เดี๋ยวนะ คลัตช์มันตื้นอยู่ เอา ออกได้พี่แต่ว่าระยะคลัตช์มันจะชิดไปนิดนึงแล้วแต่ว่าพี่ชินเปล่าเพราะว่ามันปล่อยนิดเดียวมันออกเลย พี่ลองเลี้ยงรอบสัก5,000 6,000ก็ได้พี่ ใช่แล้วก็ชูดเลย พี่ออกตัวเติมคันเร่งกันหน่อยก็ได้เพราะว่าเซเอ็กต้นมันไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่ใช่เวลาพี่ออกเลี้ยงใช่ไหม ส่วนพี่คลองนี่ อย่างเงี้ยไหม แล้วพี่ก็โอ้ได้เลย ใช่ประมาณนี้ได้พี่
ปล่อย กับเท้าครึ่งนึงครับปล่อยเลย
แต่เนี่ยผมก็ใช้ได้นะผมทำได้อยู่นะพี่ลองดู อุ้ยแต่รถจูนแล้วชูดดีเลย
ตั้งใหม่ให้มันกินชาร์จเข้าไป
ระยะคลัตช์กับคันเร่งอะพี่สำคัญ
โอ้โห พอสว่างอยู่นะ อันนี้ก็เป็นรายการ King of 1,000 cc หรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ไม่ใช่ Street Youth Street Youth Street
อะไรกัน Street Youth 1,000 cc
Street Youth บิสโตน
อ๋อเป็นโตนี่คือใส่ยางเป็นโตเหรอ
ได้
ให้เรื่องจริงเนี่ย
ใช่
โคตรเฟี้ยว
อะไรเนี่ย